สวัสดีครับ ผมพ่อหมอหมาขาวกลับมาแล้วนะครับ คิดถึงกันไหมเอ่ย เอฟ ซี ทั้งหลาย ส่วนผมเลยคิดถึงคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พ่อหมอหมาขาวกลับมาพร้อมกับคำทำนายให้ทุกคนเหมือนเดิมแล้วนะครับ อยากรู้กันแล้วละสิว่าจะเป็นดวงเรื่องอะไร ตามไปฟังกันเลยหกราศีจะได้เป็นเศรษฐีแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ จะมีดวงโชคลาภเข้ามาแบบปังๆ เงินทองเข้ามาแบบรวยๆ รวยกันแบบฟุกๆกันไปเลย ถ้าอยากรู้ว่ามีราศีอะไรบ้าง ตามไปฟังพร้อมกันเลยนะครับราศีที่หนึ่งนะครับ ราศีมังกร คุณกำลังจะได้รับโชคลาภและความสำเร็จทั้งจากการเสี่ยงโชคและเสี่ยงดวงนะครับ และจากหน้าที่การงานจะมีโชคใหญ่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสจับเงินก้อนโตเลยนะครับผม มาต่อกันที่ราศีที่สองนะคะ ราศีกรกฎ คุณจะมีเงินเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว คุณจะได้รับเงินทองเข้ามาแบบไม่ขาดสายอีกด้วย เรียกว่ามีโชคเข้ามาเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีกันเลย ราศีที่สามนะคะ ราศีเมษ คุณจะได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค และเป็นเงินแสนเงินล้านเงินก้อนใหญ่ซะด้วย เตรียมตัวเตรียมใจตั้งรับให้ดีนะครับ ระยะนี้ดวงด้านโชคลาภของคุณโดดเด่นสุดๆไปเลย ไม่ใช่แค่รางวัลเล็กๆ แต่จะได้รับรางวัลใหญ่ๆกันเลยทีเดียวมาต่อกันที่ราศีที่สี่นะครับ ราศีพิจิก ดวงการเงินของคุณจะพุ่งแบบสุดขีดไปเลย คุณมีเกณฑ์จะรวยแบบฟุกๆ เงินเข้ามาแบบงงๆ ทั้งจากการงานการเงิน หรือเงินที่รอนานจนลืมไปแล้ว อาจจะได้คืนแบบงงๆนะครับ แถมยังจะมีดวงเรื่องเสี่ยงโชค จะได้รับเงินก้อนอีกด้วย ราศีที่ห้านะครับ ราศีกัน หนี้สินของคุณนั้นกำลังจะหมดไป เพราะคุณนั้นเตรียมตัวเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ได้เลย คุณจะมีเงินเข้ามาจากหลากหลายทาง ทั้งการงานที่ประสบความสำเร็จ และดวงโชคลาภที่มีรางวัลใหญ่รอคุณอยู่ การเงินคุณนั้นจะก้าวหน้ามากเลยทีเดียว ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีสิงห์ ขึ้นเดือนกันยาสองห้าหกนะครับ ดวงชะตาดีมีทรัพย์ ชาวราศีสิงห์นะครับ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง โชคลาภโดดเด่น คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปุ๊บปั๊บรับทรัพย์ มือเฮงจัดหนัก มีเกณฑ์จับเงินก้อนล้านก้อนโตนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับหกราศีที่ผมทำนายไป พ่อหมอหมาขาก็ขอให้หกราศีที่ทำนายไปนะครับ ดวงโชคดีได้เป็นเศรษฐีนะครับ ขอให้รวยๆขึ้นไป เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนนะครับ พ่อหมอหมาขาวก็ฝาก เอฟ ซี ดวงD กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะมีดวงดีๆ ดวงเด็ดๆอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม